สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นห่วงลินค่ะ
นางลิน ฉันว่าแกต้องยอมรับไปเลยว่าแกเป็นชู้กับผัวเขา
เอ่อเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ไม่ได้ถูกจัดฉากเหมือนที่อย่างที่ทุกคนสงสัยนะคะ
เฮ้ยเจไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นบอสก็โดนถล่มมาเด้
คือเราก็ต้องพูดความจริงไปบ้างเพื่อความสมจริงอ่ะเข้าใจไหมแต่เราก็พูดแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเสริมนิยายแต่งเข้าไป
เรื่องมันมีอยู่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาจีบลิน เขาบอกกับลินว่าเขามีลูกมีเมียมาก่อน แต่ว่าเลิกกันไปแล้ว
พอแกรู้ว่าเขายังไม่เลิกกับเมียแกก็เลยตีตัวออกห่างแต่ผู้ชายมันไม่ยอมมันยังตามตื้อแกอยู่พอเมียเขารู้ปุ๊บเขาก็เลยบุกมาตบแกที่นี่
เมื่อวานนี้นะคะ ภรรยาของเขาบุกมาตบลิน ลินได้พยายามอธิบายแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ฟัง
แล้วเรื่องลูกอ่ะโอ้เอาอย่างนี้ไหม
ยังไง
บอกว่าลูกกับผัวหน้าเหมือนกันก็เลยกินผิดคน
โอ้ยอีผีนิยายแฟนซีไปแล้วฉันว่าเรื่องลูกเนี่ยก็บอกไปว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็พอคือพูดสั้นๆเดี๋ยวพูดยาวมากเกินมันจะดูเหมือนแต่งเรื่องโอเวอร์เข้าใจปะให้คนมันโฟกัสไปจุดเดียวเลยว่าแกโดนผู้ชายหลอกแล้วเป็นชู้ไม่รู้ตัวอ่ะจำ keyword ไว้แค่นี้แกโดนผู้ชายหลอกเป็นชู้ไม่รู้ตัวเมียเขาไม่ฟังเหตุผลเรื่องลูกเข้าใจผิดโอเค
ลินก็ไม่ได้โกรธเขาเลยนะคะ ลินต้องขอโทษอีกทีนะคะ ลินโง่เองค่ะ ไปหลงเชื่อผู้ชายคนนั้นทำให้ตัวเองกลายเป็นชู้โดยไม่รู้ตัวนะคะ
เฮ้ยพี่โทรศัพท์ผม
มันไม่ใช่ความจริงเลยนะองเดมันโกหกนี่มันตอแหลหมดทุกอย่างเลยแล้วมันยังมาเสแสร้งว่าตัวเองเป็นเหยื่อผู้ถูกกระทำอะไรอีกความเป็นจริงมันไม่ใช่เรื่องอย่างนี้พี่ไม่ไหวแล้วนะพี่ต้องแฉมันไอ้นี่มันลวงโลกละ